สวัสดีครับนานะครับ วันนี้พามาออนทัวร์ที่ บ่อตกปลาขวัญจำนงฟิชชิ่งนะครับ ที่อำเภอ สุพรรณบุรีไอ้จังหวัดสุพรรณบุรีไม่ใช่อำเภอ <laughs> ก็ดูบรรยากาศบ่อครับ นี่ครับเหยื่อที่ใช้ วันนี้เล่นเหยื่อหอมครับ
โอเค พอดีวันนี้มาเปิดสิงหลิวใหม่ด้วย
ก็เอาหลิวอุปกรณ์หลิวของนักบินมาเจิมนะ ดูดิครับ เอาเปรียบมากๆเลยเฉพาะถ้วย <laughs> โอ้โห
แทบหมดถังเลยทีเดียว
ใส่เหยื่อได้เป็นกิโลอ่ะ
ปั้นปั้นเลยพี่ นวดนวดนวดเลย
นวดเลยเหรอ
นวดเลยพี่นวดเลย นวดเป็นก้อนเลย นั่นแหละจะได้จับจับง่ายเลย พอเลยกำเดียวพอนะพี่เดี๋ยวมันจะหมดแล้ว <laughs> พอแล้ว เยอะไปเนี่ยโอเค
เหลือนี่ของผมคนเดียวเลย
คนละครึ่ง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับกับที่บ่อตกปลาขวัญจำนงฟิชชิ่งพาร์คนะครับผมไปเดี๋ยวไปติดตามกัน มาแล้วครับ ผลงานแต้มแรกของผม นี่ครับ ผลงานแต้มแรกครับผม
เกี่ยวเกี่ยวมาแล้วแล้วดึงไม่ไหวเลยไหวเลย
นี่ครับ
อย่าให้มัน
โอ้คิดว่าปลาใหญ่นะทิ้ง safe เลยนะครับเมื่อกี้นี้
โอเค
นะปลานิลนะครับ โลกว่าครับตัวนี้ <laughs> วิ่งเลยต้องทิ้ง safe อ่ะคิดว่าโดนยี่สกใหญ่เขาแล้ว
มองไปยี่สก
อืม นี่ฮะโอ้โห
ไม่มีแวว
<laughs> ของเรายังเงียบนะครับได้ไซส์ที่โบ้มาตัวเดียวนะเงียบเลย ถ่ายคลิปแล้วครับนิ่งด้วย
ถ่ายเลี้ยว
นี่
นั่นไง
วิดีโอนะ โอเค หัวม่งเลยปลา ปลาหัวโต
เข้าฟิตเนสทุกวัน
อืม
สามโลแปด
เหยื่อที่ถมลงไปนะ
อืม
มาแล้วของน้าบินมาแล้วครับ เอา ไปไปถ่ายน้าบินเลย
มาช้าก็มานะจ๊ะ
เที่ยว
เหลือใหญ่ ตัวริมนู้นก็ได้
ตัวรีบดง
ริมนู้นใหญ่
เดี๋ยวดิดง ใจเย็นดิ
ห้ารูเข้าไม่เจอ
<laughs>
ไม่กัด ร้อยเงือกเลย
อยู่นี่อีกกระชังหนึ่ง
ให้นาดูด้วย ดงให้นาทายนี่ นานะ
นี่
ปลาเก่าเราเท่
<laughs>
อะไร
นะ
เดี๋ยวตามไหม
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เอาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้นะ
เอาเลย
ไปไหนกันอะ มีหลายกระชังแท้
ได้รอนู้นก็ได้เดี๋ยวยกไปลงนู้น อันนี้กระชังเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าตกอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายย้ายมานี่
จอมโจรครับยอดจอมโจรครับ นี่ครับ ประมาณ ยี่สิบ ปลายๆนะครับยี่สิบโลปลายๆนะครับ เดี๋ยวรอชมกระชังมีอีกสองกระชังนะครับของที่วัดนะครับ ทีมงานจอมโจรครับ
แป๊บเดียว นี่กระชังเล็ก
นี่กระชังเล็กครับ นี่กระชังเล็ก
เอาเอาใส่เทใส่รวมนี่เลยนะพี่ นะพี่
ก็ตอนนี้เป็นปลาเกลือนะครับแล้วเดี๋ยวทางบ่อเขาจะลงปลาโบ้เพิ่มนะครับ
สามสิบสามสิบนะ ไม่ได้
เดี๋ยวทางบ่อเขาจะลงปลาโบ้เพิ่มนะ น่าจะเป็นวันพฤหัสนี้นะครับนะ เห็นว่าทางบ่อจะหยุดวันพฤหัสด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เปิดคีย์น่าจะเป็นวันศุกร์นะอันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้อีกหนึ่งกระชัง
เดี๋ยวนี่อีกหนึ่งกระชังครับ
อันนี้น่าจะประมาณสักห้าโล
รวมๆแล้วก็รวมๆเกือบเกือบห้าสิบโลเหมือนกันนะครับเนี่ย
เนี่ยฮะ
นะ
มีโบโบมาด้วย
วันนี้ผลงานของ ทีมงานจอมโจรนะครับ ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ จอมโจร ฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ
ครับผมฝากช่องด้วยนะครับ
อ่าครับผม
อ่าเทรวมไปเลยไหม
รวมไม่ได้พี่
ไป
ทีเดียวบอกให้ก็ไม่เอา
พี่จะไปเอาบ้านผม
เดี๋ยวส่งวิดีโอให้เอาวะเอาวิดีโอไหม
พี่ส่งไปในเพจได้เลยพี่ ว่า เขาเอา เพราะผมไม่ได้ยุ่งให้เขาทำ
ครับผมยุ่งนะ
ผมเลี้ยงไง
โอเค
ดูอย่างนี้รวมกระชังเดียวก็ รวมกระชังเดียวก็จบไป
อ่ะ นี่ครับผลงานครับผม
วันนี้
อ่ะ น้อยไม่น้อย หนึ่งกระมัง
สิบโลได้อยู่
ได้อยู่ได้ครับสี่สี่สิบ
โทรศัพท์เปียก
บ่อที่จุดระเบิดอยู่ข้างๆก็ไม่มี ไม่หนีเหรอ หยุดตกไปพักนึงอ่ะนั่งกินข้าวกลับมาก็จัดไม้
กินเต็มเหมือนเดิม
โดนเนี้ยครับ
ครับผมนี่ก็เป็นผลงานของพวกเรานะครับ ทีมจอมโจรฟิชชิ่งออนทัวร์นะครับ ที่บ่อ
ขวัญจำนง
ขวัญจำนงฟิชชิ่งนะครับผม อยู่ที่เขตอำเภอสองพี่น้องเนาะ ก็ยังไงฝากนานาด้วยนะครับ กับบ่อขวัญจำนงนะครับ ถ้านานาท่านใดที่สนใจจะมาตกที่นี่นะครับ ก็คอยติดตามที่เพจไว้ได้เลยนะครับ ขวัญจำนงฟิชชิ่งนะครับ and อะไรนะแคมปิ้งนะ
แคมปิ้ง
แคมปิ้งแคมปิ้ง
โอเค
คาเฟ่
ก็มีทั้งอาหารเครื่องดื่มอะไรพร้อมเลยนะฮะก็ บอกกว้างขวางครับที่นั่งสบายนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากผลงานของเราสองคนด้วย แล้วก็ฝากร้านของพี่นิกรทับแก้วด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ฝากชื่อร้านหน่อยครับ
ร้านบางเลนฟิชชิ่งครับผมร้านบางเลนฟิชชิ่งนะครับ
อยู่ตรงไหนพี่
ติดตามกันได้ครับร้านบางเลนฟิชชิ่งอยู่ตรงแยกแพกุ้งครับตลาดแพกุ้งตรงบางเลนเลยครับผม
อยู่ตรงไหนครับ
search หาใน Google ได้ครับร้านบางเลนฟิชชิ่งครับ
อ่า ขาดเหลืออะไรนะครับ ไปที่ร้านพี่นิกรได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับนบินนะครับ ในทีมจอมโจรฟิชชิ่งทัวร์นะครับ แล้วก็น้านิกรนะครับ ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกัน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กรณ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม